ธอนึกดูสิ อีกกรณีที่ เจ้าหน้าที่บุกจับสลี เจ้าหน้าที่ บุกจับสลี คา ห้องรับรองผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยดังไปทั่วโลก ดังไปทั่วโลกแถม ดังไปทั่วโลกดังมาถึงพะเยาลำปางแพร่น่านล้านนา ทุกคนฟังนะ ถ้าเกิดเปิดรายการมาล่ะหลายคนอาจจะอยากบอกว่าดร.มัลลิกาอยากบ่นอะไรฉันอยากบ่นว่า นอกจากกรมราชทัณฑ์แล้วมันกรมอะไรอีกที่กระทรวงยุติธรรม และฉันอยากจะรู้ว่า อะไรที่ทำให้ผู้บัญชาการระดับเรือนจำ แม่งทำขนาดนั้นแล้วก็ทำมานานเท่าไหร่ ทำมานานเท่าไหร่แล้วที่สำคัญที่สุด ไอ้พวกนักโทษ VVVVIP เนี่ยที่แอบเอาไปแดกก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเนี่ยพอจะรู้เราแต่ทีนี้ อีนักโทษที่ ถึงขั้นทับสลี คาห้องผู้บัญชาการทางห้องคาห้องเรือนรับรองคาห้องรับรองของผู้บัญชาการเนี่ยแล้วถึงขั้นที่มีการทำห้องทำหับรองรับอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยกูถามว่าทำมานานเท่าไหร่ เธอคิดว่าทำมานานเท่าไหร่ฉันเหนื่อยใจมากกับเรื่องนี้อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอีกกรณีที่กรมศุลกากรศุลกาไก่อะไรทั้งหลายที่มีการ รับส่งรับสวย จนกระทั่งทำให้ระบบการค้าการหายการค้าการขายการนำเข้าส่งออกการลักลอบสิ่งของนำเข้าอะไรต่างๆชิบหายวายป่วงไอ้พวกของปลงของปลอมของเจ๊งของจริงนะ ศุลกากรศุลกาไก่ล่าสุดก็จะเดินเปิดอีกเธอและนอกจากนั้นแล้วปุ๊บ ตัดกลับไปที่ กรมสรรพสามิตกรมสรรพากร กรมสรรพากร ล่าสุดเพิ่งจะมีการ ประกาศศักดาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เก็บภาษีหุ้น ของมหาเศรษฐีที่ขายหุ้นนอกขายหุ้นแล้วปรากฏไม่จ่าย ภาษีหุ้น ขายหุ้นแล้วไม่จ่ายภาษีหุ้น จากนั้นมาปุ๊บ มีอำนาจวาสนาบารมียิ่งใหญ่สมัยนู้น อีตอนสมัยนู้นตั้งแต่สมัยซุกหุ้นไม่ใช่สมัยขายหุ้นปรากฏว่า ไปกลั่นแกล้งลูกชาย ของ ตุลาการศาลที่ตัดสินไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองตอนสมัยคดีซุกหุ้น จากนั้นปุ๊บไปแกล้งเมียเขาหลังจากนั้นปุ๊บ ต่อมามีอำนาจวาสนา คา ยุคคาสมัยกี่สมัยน้องมาเป็นกันแล้วลูกมาเป็นกันแล้วก็ไล่กลั่นแกล้งแห้งกาเขาแล้วก็ไปกลั่นแกล้งเมียเขายังไม่พอไปกลั่นแกล้งลูกเขาต่อ ปรากฏว่า ล่าสุด <laughs> 20 ปีแค้นนี้ก็ยังไม่มีสาย 27 ปีผ่านไป 25 ปีผ่านไปแค้นนี้ยังไม่สาย ปรากฏว่า ลูกชายของตุลาการท่านนั้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไม่ชำระแค้นก็เหมือนชำระแค้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มันเป็นการชำระแค้นที่มันถูกต้องตามกฎหมายไง เลี่ยงกฎหมายมาตั้งนาน ปรากฏว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนล่าสุด ที่โดนกลั่นแกล้งมาตลอดชีวิต 27 ปี 25 26 ปี นะ ให้กรมสรรพากรบังคับใช้ตามกฎหมาย ยื่นฟ้องจนกระทั่งชนะ สิ้นสุดที่ศาลฎีกา และติดตามเรื่องเรื่อยๆ และตอนนี้ก็จะต้องมีมหาเศรษฐีที่ติดคุกอยู่ ลูกหลานเหลนโหลนที่อยู่ข้างนอกก็จะต้องไปจัดการหุ้นหับ และเป็นไปตามการบังคับคดี คือจะต้องไปจ่ายภาษีหุ้น 1.7 หมื่นล้านจ้ะ บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งไหม ไม่ ไอ้เรานั่นแหละที่อยู่ในคุกก็ไปกลั่นแกล้งเขาก่อน มันตั้งนานแล้ว ส่วนไอ้คนที่เขามาปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้มันควรจะปฏิบัติหน้าที่มาตั้งประมาณ 25 ปีแล้ว ควรจะปฏิบัติหน้าที่มา 20 ปีแล้ว ควรจะปฏิบัติหน้าที่มาตลอดเลย 10 20 ปีที่ผ่านมา ควรจะมีคนปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย แต่ว่ามันเออเลอเออเตอ ยื้อยักชักกระดูก และเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้บังคับคดีสักทีหนึ่งจนกระทั่งมาบังคับคดีตอนนี้ มีคนบอกว่าดร.มัลลิกาไม่ปักตะกร้าสักหน่อยเหรอ ขายอะไรดีอ่ะ เธอจะซื้ออะไรฉันน่ะ มังคุดใช้ทำอะไรคะ ผงเปลือกมังคุดนั้น ปกติโบราณนานมาสมัยก่อนเวลาคุณพี่ๆภาคใต้เขาเข้าสวนทุเรียนเข้าสวนยางพารา เขาจะเป็นผดผื่นคัน เวลาแมลงสัตว์กัดต่อยยุงกัดอะไรต่างๆ จากนั้นปุ๊บ ลิ้นไรตีอะไรต่างๆ มาตอม เขาจะคัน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  หรือแม้กระทั่งไปเดินป่าหญ้าแล้วมันก็คัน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  จากนั้นเนี่ย โบราณนานมาสมัยก่อนภาคใต้ 17 จังหวัดเนี่ย เขาจะใช้ผงเปลือกมังคุด ซึ่งมันอยู่ใน เรือกสวนไร่นาของพวกเขาในป่าเนี่ย เขาจะทุบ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 เปลือกมังคุด ไม่รู้จะเอาอะไรก็ทุบเปลือกมังคุด กิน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 มังคุดเสร็จก็ทุบทุบทุบเปลือกมังคุด ทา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  ปรากฏหายคันแม่ ปรากฏหายคัน นั่นแหละค่ะ จากตรงนั้น ดร.มัลลิกาก็เลยนำมาปรับเป็นนวัตกรรมสบู่ดำ ดร.มัลลิกา ดร.มัลลิกาเนี่ยทำสบู่ดำเพราะมัลลิกาเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่าย หน้าก็แพ้ง่าย คอก็แพ้ง่าย ตัวก็แพ้ง่าย เป็นคนที่มีอาการแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผิวละเอียด เหมือนพ่อเกิด เหมือนเกิดมาเป็นลูกเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่นะคะ เกิดมาเป็นเหมือนแบบเป็นลูกเจ้าเมืองนะคะ แล้วก็เกิดมาเป็นเหมือนแบบว่าเป็นแบบต้องถือขันโตกเกิดมาอะไรประมาณเนี้ย เกิดมาเป็นเหมือนลูกเจ้าขุนมูลนาย เหมือนลูกเจ้าขุนมูลนายเกิดมาแล้วมีอาการแพ้ผื่น ผดผื่นคันนะคะ เป็นคนที่ผดผื่นงัด ผดผื่นคันเกิดขึ้นง่ายมาก ดร.มัลลิกายืนอยู่ดีๆปุ๊บเนี่ย ผื่นขึ้นตรงสะโพก ผื่นขึ้นตรงสะโพกก็เอามือเกาสะโพก ผื่นขึ้นตรงตูดก็เอามือเกาตูด ผื่นขึ้นผลงานวิจัยของ ผงเปลือกมังคุดมาใช้แล้วก็จากนั้นก็ให้คุณหมอแล้วก็ให้คุณ R&D แล้วก็ให้คุณโรงงานนะคะที่มีนวัตกรรมทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย จัดมาค่ะสบู่ดำดร.มัลลิกาซึ่งเป็นนะคะ Mangosteen 2 in 1 Anti Acne Soothing อันนี้เป็นสบู่ส่งออกของดร.มัลลิกานะคะซื้อ2ก้อน199 บาทปกติ1ก้อน259 บาทแต่วันนี้ซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนจัดไปนะจ๊ะซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนจ้ะสบู่ดำนะจ๊ะ ฟังนะคะสบู่ดำแก้สิวส่วนอีที่แดงๆสบู่แดงมันแก้ฝ้า โอเคตรงนี้นะคะแล้วแต่ว่าคุณจะใช้สบู่ เป็นเรื่องเป็นราวข่าวข้นสิคะเจ๊ เวลาจัดรายการเนี่ย ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวข่าวข้น มึงไม่ใช่ว่ามึงจะพากูไป ไอเชนี่ มึงพูดเรื่องอะไรแล้วแคมโบเป็นใครอ่ะแล้วทำไมดร.มัลลิกาจะต้องส่งออก สบู่ดำไปให้แคมโบแคมโบคือใครอ่ะ แคมโบคืออะไรก่อนคันปากด้วยใช่ไหมคะคันปากก็ล้างปาก เป็นกระสั่งแล้วค่ะเป็นกระใช้สบู่แดงแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกระนะเป็นกระไม่หายใช้สบู่แดงค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นฝ้าไปด้วยเป็นกระไปด้วยครีมพรีเมียมคอลลาเจนค่ะแม่คุณรู้หรือยัง ความขายหน้าอับอายขายขี้หน้าของประเทศเราไม่ใช่แค่วงการราชทัณฑ์หรือว่ากระทรวงยุติธรรม หรือว่าเรือนจำคุกเท่านั้นนะความอับอายขายขี้หน้าของประเทศเรา มีไปถึงพวกคุณหญิงคุณนายขายตำแหน่งจับมือกันกับบิ๊กตำรวจใหญ่ขายตำแหน่งกันบิ๊กตำรวจจะรู้หรือไม่รู้กูก็ไม่ทราบบิ๊กตำรวจหรือเมียของบิ๊กตำรวจมันจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องกูก็ไม่ทราบคนเรามันไม่เคยคิดจะคนเรามันไม่เคยจะใหญ่อะนะพอใหญ่ขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าอีนี่เหมือนแบบว่า กิ้งก่าได้ทองอะเข้าใจไหมปรากฏว่าเอาตำแหน่งตำรวจไปขายกันทั้งภาคเลย ขายกันขายตำแหน่งยศบ้างสารวัตรจ่าดาบแม่งขึ้นไปฟึ่งฟึ่งฟึ่งปรากฏว่านี่เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่ฉินนินทาไปถึงประเทศยุโรปตอนนี้กำลังนั่งหัวเราะกันงอหงายเลย นึกออกใช่ไหมนี่ตอนนี้หัวเราะกันไปถึงนู่นถึงไหนตอนไหนเลยตำแหน่งยศบ้างสารวัตรจ่าดาบอะไรต่างๆวิ่งเต้นขายตำแหน่ง คุณหญิงคุณนายขายตำแหน่ง ตอนนี้รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นอีชอยชอยรู้ยังเอาชอยรู้ยัง ชอยยังไม่รู้เหรอ มันมีคุณหญิงคุณนายขายตำแหน่งตำรวจเนี่ยมึงไม่รู้เหรอชอยไม่รู้เหรอจ๊ะผู้กำกับ10 กิโล20 กิโลผู้บังคับการรองผู้บังคับการผู้บัญชาการผู้บังคับการจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ประมาณ 10-20 กิโลขายตำแหน่ง ชอยไม่รู้เหรอ เอาชอยไม่รู้เลยเหรอ เอาแล้วชอยไปอยู่ไหนมา เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวนะฉันขออนุญาตฉันขอเนี่ยระหว่างพูดไปนี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอขอมาร์กหน้าไปด้วยเห็นไหมเมาส์มอยฝอยสังอ่ะเมาส์มอยหอยสังไปเรื่อยๆเหมือนพี่ปองอ่ะพี่ปองเวลามาเมาส์กับกูก็อย่างเงี้ยถูหน้าไปเรื่อยทาไปนี่น้องรู้หรือยังรู้อะไรพี่น้องนี่นะเรื่องเธอรู้ยังว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับซื้อขายตำแหน่งอ่ะโอ้ตอนนี้เขาถอดยศถอดบ้างถอดไปหมดแล้วถอดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งได้เดือนก็ถอดไปอีกเดือนหนึ่งหมดแล้วหมดไม่เหลือสิ้น ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะอีพวกผู้หลักผู้ใหญ่ใครเป็นคนให้มันมาวิ่งนี่สิไอคนนั้นปรากฏว่าได้ข่าวว่าเป็นอดีตข้าราชการระดับสูงด้วยนะ backup อะ backup เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงแล้วนี่ญาติใครก็ไม่ใช่เชื้อใครก็ไม่ใช่ ไปเป็นคุณหญิงคุณนายได้ยังไงงงมากเนี่ยพอเมาไปเมามาปุ๊บอ้าวหน้าแห้งพอดี นี่เมาไปเมามาหน้าแห้งพอดีอ่ะหน้าแห้งเรียบร้อยหน้าแห้งเรียบร้อยได้ข่าวว่าผัวของอีเจที่โดนถอดจากตำแหน่งเนี่ย ใหญ่ระดับอดีตข้าราชการระดับสูงเลยนะ วงในเขาเมาส์กันว่าใหญ่มาก ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่อหังกา มองหน้าจนพองขนเสร็จแล้วไม่รู้ตอนนี้เนี่ยขนหัวจะลุกไปถึงไหนอะนะ <laughs> ไม่รู้ว่าขนหัวจะลุกไปถึงไหนอะปรากฏว่า อะไรวะ อีเจ๊คนนั้นอะนะ มีมานานแล้วนะคะ เอ้ามีมานานแล้วเจ๊ทำไมไม่ไปบอก ไม่ไปบอกปปชปปงล่ะ เจ๊รู้มานานแล้วเจ๊ทำไมเจ๊ไม่บอกใครล่ะ เอ้าอีช้อย ช้อยรู้มานานแล้วช้อยทำไมไม่บอกใครเขาล่ะคะช้อยมาเก็บพนำงำงึกนะเนี่ยช้อยไม่เห็นแก่บ้านแก่เมืองเห็นไหมล่ะว่าตำรวจเนี่ยเวลาซื้อขายตำแหน่งมามันก็จะต้องไปนั่งเล่นแร่แปรธาตุซื้อขายตำแหน่งเล็กๆต่อไป จากนั้นปุ๊บก็จะไปให้ลูกน้องไปเก็บสวยพอให้ลูกน้องเก็บสวย จากสาแหรกนั้นจากสาแหรกนี้เพื่อที่จะเอาไปชดใช้กับสิ่งที่มันเนี่ยไปวิ่งเต้นได้ตำแหน่งมาก็เลยจะต้องไปนั่งเก็บสวยมันก็เหมือนนักการเมืองไงนักการเมืองเนี่ยเอาเงินไปซื้อเสียงพอช้อยรับเงินซื้อเสียงจากนักการเมืองอีนักการเมืองก็จะต้องเป็นยังไงก็จะต้องนะคะไปเอาคืนจากงบประมาณแผ่นดินไม่ว่าจะเอาคืนจากค่าไฟค่าน้ำค่า อาหารการกินค่าอะไรสารพัดบางคนเนี่ยก็ไปเอาคืนจากการ อนุมัติ ผลิตไฟฟ้าบางคนก็ไปเอาคืนจากการอนุมัติสัมปทานที่ดินของรัฐของหลวงบางคนก็ไปเอาคืนจากการอนุมัติโครงการโปรเจกต์ใหญ่นั่นโปรเจกต์ใหญ่นี่บางคนก็ไปเอาคืนจากการอนุมัติการสร้างถนนหนทางเหมืองฝายเขื่อนอ่างคมนาคมต่างๆเห็นไหมเขาถึงเลือกว่ากระทรวงเกรด A เกรด B เกรด C ไง ถ้าเกิดกระทรวงเกรด A เนี่ยกระทรวงคมนาคมอนุมัติถนนทุกเส้นนั่นแหละมึง เดี๋ยวมีเปอร์เซ็นต์ได้แดก นอกจากนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยกระทรวงอะไรอีกอุตสาหกรรม นั่นแหละ พอไปซูเอียกับโรงงานเหล็ก เท่านั้นแหละมึง นั่นแหละก็ได้แดกอีก ถึงแม้ว่าจะมีเมียรวยนะ แต่ไปซูเอียกับโรงงานเหล็ก เท่านั้นแหละ มึงก็ได้แดกอีก นั่นแหละเขาเรียกว่าเตรียมเงินลงเลือกตั้ง เตรียมเงินเลือกตั้ง แล้วยิ่งจะต้องมีการยุบสภาเร็วๆ มันก็จะต้องมีการอนุมัติเร็วๆ มึงสังเกต 3-4 กระทรวง มึงสังเกตกระทรวงพลังงาน สังเกตกระทรวงอุตสาหกรรม สังเกตกระทรวงคมนาคมนะ แล้วมึงก็ไปสังเกตกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไอ้ประเภทแบบบ้าๆละหำละหำละหำอีรัฐมนตรีละหำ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 ไปละหำใส่ผู้ว่าการกีฬาไปละหำใส่ผู้ว่าการกีฬาจนกระทั่งเขาไปขู่ว่าเอองั้นกูลาออกกันแล้วกัน แล้วเสือกไปนั่งง้อให้เขาอยู่ต่ออะไรประเภทอย่างเงี้ยนะละหำละหำละหำกระหน่ำซ้ำเติมเออประเภทอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมึงไปสังเกต 3-4 กระทรวงเนี้ยมึงเข้าใจที่กูพูดไหม มึงเข้าใจนะช้อยนะโอเคมึงเข้าใจใช่ไหมช้อย แล้วมึงก็ไปดูอีนี่อีกกระทรวงมหาดไทยอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่านายกรัฐมนตรีแกเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็นั่งควบกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยแกคงจะถูกใส่ใจจากนายกรัฐมนตรีอยู่นิดหน่อยอ่ะไม่น่าจะมีใครกล้าในการที่จะไปอนุมัติโครงการอะไรเพื่อที่จะไปนะกินอิฐกินหินกินปูนกินทรายหรอกเพราะว่านายกรัฐมนตรีแกคุมกระทรวงมหาดไทยอยู่นะแกคงจะไม่ให้มีใครแกคงจะไม่ให้ใครคอร์รัปชันหรอกกูด้วยฉันมั่นใจ นายกรัฐมนตรีไม่น่าจะปล่อยให้ใครคอร์รัปชันหรอกกูไม่ได้กูโคตรมั่นใจเลยใช่ไหมช้อยกูมั่นใจมากเลยนะมั่นใจมากเลย <laughs> มั่นใจ โอเคนะคะ ประเทศสารขัน ลูกสาวอายุ17ท้อกับบ้านเมืองมากค่ะแม่เลยพูดไม่ออกเลยเอ้า ทำไมพูดไม่ออกล่ะแม่ แล้วจะให้พูดว่ายังไงคะดร.มัลลิกาก็พูดไปสิคะอย่างมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกพูดให้ลูกฟัง พูดว่าอะไรคะดร.มัลลิกาโอ้ยอย่าไปท้อใจเลยแม่อยู่มาจากอายุ50-60แม่ก็ยังอยู่ได้เลยแม่ก็เจอมาตั้งนานแล้วล่ะตลอดอายุขัยแม่เนี่ย <laughs> มันก็แก้ไม่ได้สักทีหนึ่งลูกเกิดมา17ปีแม่อย่าลูกอย่าท้อเลยแม่เนี่ยท้อจนหายท้อแล้วล่ะมึงพูดไปเลย มึงไปบอกลูกมึงเลย มึงไม่ต้องบอกว่ามึงอย่าท้อแม้มึงเกิดมาแค่17ปีกูเกิดมาตั้ง50กว่าปีกูยังไม่ท้อเลยแล้วมึงจะมาท้ออะไรแม่ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป สู้ไปไหนกูก็ยังงงอยู่เลย ไม่ กูเห็นการทุจริตคอร์รัปชัน ได้ยินข่าวประเภททุจริตคอร์รัปชันกินหินกินทรายกินพลังงานเนี่ยกูเห็นมาตั้งแต่กูเนี่ยอายุเท่ากันกับนักร้องเพลงนี้ พี่อ้อมสุนิสาจนกระทั่งพี่อ้อมสุนิสาโตจนกระทั่งอายุ50กว่ากูก็ได้ยินกูร้องเพลงนี้กูก็ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ เออ กูร้องเพลงนี้ กูจำไม่ได้ว่า ตอนเพลงนี้ดังอ่ะ กูกับพี่อ้อมเนี่ยอายุเท่ากัน จนพี่อ้อมแก่แล้ว แต่กูก็คงยังไม่แก่นะ แต่ว่าพี่อ้อมแก่แล้ว กูก็ยังฟังเพลงนี้อยู่ แล้วกูก็ยังร้องเพลงนี้ แต่ขณะเดียวกัน <laughs> กูร้องเพลงนี้ตั้งแต่พี่อ้อมเด็กจนกระทั่งพี่อ้อมแก่อะ ประเทศชาติบ้านเมืองกูก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเลย นักการเมืองหาแดกกับบ้านเมืองแม่งก็ยังหาแดกอยู่ คอร์รัปชันอยู่ <laughs> อายุวัฒนะอมตะนิรันดร์กาล ทำไมล่ะ กูอยากอยู่จนกระทั่งเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น กูไม่อยากตุยเร็ว โอ้ย เอ้า คำเตือน ไลฟ์ของคุณถูกรายงานว่ามีเนื้อหาที่ไม่มีการตอบโต้ การโปรโมทสินค้าไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณได้รับคะแนนละเมิด <laughs> อีห่าได้คะแนนละเมิดเฉยเลย ได้คะแนนละเมิด เมื่อกี้กูทำพูดเรื่องอะไรวะ เอาชิบหาย เอาชิบหาย กูได้คะแนนละเมิด ทุกคน กูได้คะแนนละเมิด อีช้อย กูได้คะแนนละเมิด กูปิด